สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะครับตอนเช้าๆบรรยากาศสดใสนะเดี๋ยวจะมานะครับอาบน้ำงูพอดีมันถึงรอบที่จะต้องเปลี่ยน ขี้เลื่อยงูแล้วนะครับโอ้โห มีอึด้วยนะครับเนี่ยเจ้างูตัวน้อยของพี่นนท์อยู่ในนี้นะครับเป็นงูบอลไพทอนนะครับ นี่มีหลายตัวไม่ใช่หลายตัวแหมพูดซะเยอะเลยหลายตัวมีแค่4ตัวนะครับงูบอลมี4ตัวนี่นะครับ สีนี้ก็สวยอยู่นะครับผมนี่มีอึด้วยนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เจ้ามารวยก็คือเป็นงูตัวแรกของพี่นนท์อยู่นี่อยู่ไหนฟึบ จะฉกหรือเปล่าพามพามนี่ เจ้ามารวยนะครับ ก็เอาจริงคลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับ ก็เป็นการอาบน้ำถามว่าจำเป็นไหมจะต้องอาบน้ำงูจริงๆมันก็ไม่จำเป็นนะครับแต่พอดี ไหนๆก็จะเปลี่ยนแล้วแล้วก็บางตัวคือแบบเขาอึเนาะ พออึเสร็จแล้วก็อย่างตัวสีขาวๆเนี่ยพออึเสร็จแล้วก็เลื้อยผ่าน อึของตัวเองอ่ะนะมันก็จะดูแบบเปื้อนๆไม่สวยอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมเอาจริงฉกไหมก็ไม่ฉกนะแต่คือที่ฉกอย่างที่บอกไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ดุเหมือนงูจงอางอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เขาฉกคือเขาคิดว่าเป็นอาหารอะไรประมาณนี้นะแล้วแต่นิสัยของแต่ละตัวด้วยคือเหมือนคนแหละ คือบางตัวก็ฉกเอาเป็นเอาตายเลยนะบางตัวก็ให้ตายก็ไม่ฉกเอานิ้วแหย่ปากก็ไม่กัด90 กว่าเปอร์เซ็นต์คือเชื่องนะครับถามว่างูพวกนี้มีพิษไหมสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะเข้ามาดูนะครับงูพวกนี้ไม่มีพิษนะครับผม สะอาดนะครับ เอาละน้ำเต็มเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะเอางูมาอยู่ฝั่งเดียวกันก่อนนะครับก่อนที่จะ เอา ลงอ่างนะครับนี่จับงูลงอ่างเนาะ สำหรับใครที่กลัวงูนะครับใครที่กลัวงู เหมือนพี่นนท์นะครับ <laughs> พี่นนท์ก็กลัวงูนะ แหม ก็อาจจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยก็คืออาจจะประมาณนี้อันนี้คือตะของงูหรือบางคนก็เรียกฮุกนะครับแต่จริงๆอันนี้ดัดเองนะมันเป็นเหล็กเส้นแล้วก็เอาเทปพันสายไฟมาพันด้ามหน่อยมันก็อาจจะดูตลกตลกหน่อยนะครับทำไมต้องมีอันนี้สำหรับคนที่กลัวงูจริงๆที่แบบเฮ้ยไม่กล้ายื่นมือลงไปจับเอาจริงๆนะยื่นมือไปจับเนี่ยมันก็จับได้ทันทีแหละนะครับผมแต่คือถ้ากลัวก็คือใช้อันนี้เกี่ยวก่อนแบบเหมือนให้เขารู้ตัวคือเวลาจับงูเขาก็จะจับแบบมับเนี่ยฟึบขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมุติว่าใครงูจริงๆกลัวจริงๆนะครับก็จะอาจจะแบบเฮ้ยเขี่ยเอาใหม่เนี่ยมีไม้มีเหล็กเขี่ยให้เขาเฮ้ยรู้ตัวก่อนนะเราจะจับนะครับ แล้วก็เกี่ยวฟึบนี่เอาขึ้นมานะครับแล้วก็อาจจะเอามาวาง ตรงไหนก็ได้นะครับวางตรงไหนก็ได้ฟึบ อยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะเอามาวางบนฝานะครับตรงนี้ มาวางบนฝากันปึ๊บวางเจ้ามารวย ต่อไป เจ้าตัวนี้ก็เป็นสาวใต้นะมาจากใต้ เฮียเฮียเฮ สวยมากมารวยเป็นตัวผู้นะครับพี่เบนซ์ให้มานะครับ นี่ดูตัวนี้ อ้วนตึบนะครับผม สวยสวยสวยอ่ะวางไว้ก่อนวางน้องไว้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ได้มาจากพี่เบนซ์เหมือนกัน พี่เบนซ์ไบโซติกนะโอ้ยสวย งูแต่ละตัวสวยๆนะฮะอ่ะวางไว้ก่อน เดี๋ยวเราอาบน้ำกันพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับผม4ตัวนะ จริงๆไม่เป็นไรหรอก งูบอลอยู่ด้วยกันได้นะครับเพราะว่า ไม่ใช่งูคิงถ้างูคิงมาเจอกันอย่างเงี้ยงับแล้วก็กินกันเลยนะครับงูคิงเป็นงูกินงูแต่บอลไพทอนไม่เป็นงูกินงูนะครับผม แล้วก็เจ้าอีกตัวหนึ่ง เจ้าตัวนี้ก็จะขี้อายหน่อยนะครับเลยต้องมีไฮบ็อกไว้ให้นะครับผมอันนี้มาจาก พี่ทาวนะครับพี่ทาว Reality Ball Python นะครับผม แทนแทนแทนอันแน่ สวยงามตามท้องเรื่องเวลาจับงูนะครับเข้าทางด้านหลังนะ เข้าทางด้านหลังเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า งูตัวนั้นเขาพร้อมที่จะฉกเราหรือเปล่านะครับผมวางไว้ก่อน4ตัว ทำไมบอลไพทอนถึงเลี้ยงแยกเหรอถ้าบอกว่ามันรวมกันได้ที่เลี้ยงแยกก็เพราะว่าเราจะได้รู้ morph ครับ รู้ morph คืออะไรก็เป็นสายพันธุ์ของเขานะเนี่ยคือเราใส่ปั๊บแล้วเราก็จะจดชื่อไว้นะครับผมเนี่ย Super Pastel Puma Citrus นะครับอ่านถูกเปล่าไม่รู้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากลงแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ยอยากลงแล้วดูดิเฮ้ยมุดแล้ว ดำน้ำแล้วยังไม่ทันไรเลยเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ แต่ระหว่างก่อนที่จะอาบน้ำนะเดี๋ยว คิดว่านะครับจะ เปลี่ยนเจ้าพวกนี้ก่อนแล้วกันพออาบน้ำเสร็จก็ได้เช็ดเนื้อเช็ดตัวแล้วก็ลงเข้าบ้านกันเลยเนาะ ล้างน้ำเรียบร้อยครับผมก็ เอามา ตากแดดไว้นะครับผึ่งแดดระหว่างนี้เราก็เดี๋ยวจะไป อาบน้ำน้องงูกันนะจ๊ะ เอาละครับท่านผู้ชมตัวไหนจะลงน้ำก่อนดีเนาะก็น่าจะเป็นมารวยปะ มารวยมาอยู่เป็นตัวแรกนะครับ ให้เกียรติเจ้ามารวยนะ ลงน้ำก่อนเลยนะครับผมมารวยเป็น พาสเทลนะครับงูบอลไพทอนสายพันธุ์ morph pastel นี่อึ๊บ จะจับลงน้ำหน่อย นี่เป็นการลงน้ำครั้งแรกของเจ้ามารวยนะครับเดี๋ยวลองดูดิ ถึงเป็นไงบ้างเฮ้ย เฮ้ย ที่ลอยน้ำนี่น่าจะเป็นปอดงูนะครับผม เอาจริงๆไม่ต้องกลัวงูจมน้ำตายนะครับเพราะว่า เนี่ยเห็นไหมเขาก็เอาปากขึ้นมาหายใจแล้วจริงๆเขาว่ายน้ำได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็สัญชาตญาณนะครับผมเขาก็จะแบบการหายใจได้นานด้วยนะครับ สาวน้อยจากนครศรีธรรมราชนะครับ บับเบิลบีอยากลงน้ำเหรอลูก อ่ะไปแล้วนี่ลงเองนะ โอ้ ลงเองนะลงเองนะ นะครับ จริงๆพอเวลามารวมอยู่ด้วยกันหลายๆตัวเนี่ยมันก็สวยนะลงแล้ว เลื้อยลงเองเลย นี่ว่ายน้ำ บางคนก็อาจจะมองว่ามันหยิ่ยๆนะครับผม <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้แล้วกัน อ่ะลงน้ำจะได้ผ่อนคลายนะครับ ลงอีกตัวหนึ่งเลย ในถุงทองนะ ถุงเงินถุงทองโอ้โห เป็นไง เยอะแยะนะครับนู่นหายใจดูหายใจหายใจเป็นหายใจเป็นฟองเลย นี่ หายใจออกหายใจออกเป็นฟอง เราก็ ควบคุมสถานการณ์อยู่นะครับผมคอยดูอยู่เพราะว่าบางตัวก็อาจจะแบบว่าว่ายน้ำไม่เก่งหรือว่าพวกตระกูลที่มันมีสไปเดอร์นะอย่างเจ้าบับเบิลบีพวกนี้มันก็จะควงๆหน่อยนะครับ แต่ดูแล้วไม่มีปัญหา นะครับ เพราะเอาจริงเมืองนอกเขาก็อาบน้ำกันอยู่นะครับอาบน้ำงูเอามารวยขึ้นแล้วเหรอ ดูโอ้โห บอกเลยว่าอย่างไวนะครับ เนี่ยแล้วเขาก็น้องก็จะเอาหัวโผล่ขึ้นมา รับอากาศหน่อยนึงแช่หน่อยจริงๆถ้าจะให้เขาผ่อนคลายนะช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราเอาใช้น้ำอุ่นได้นะ ใช้น้ำอุ่นนะครับ เดี๋ยว ให้ลงแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ค่อยๆเอามือขัดตัวน้องไปในตัวด้วยนะ ขัด ตรงไหนที่มันมีแบบว่าเป็นอึนะครับ มีไหมที่เป็นอึ โอ้นี่มีเศษๆอยู่นี่ก้นน้อง อย่าเอาแล้วก็อาบแล้วแล้วก็ไปลงอีกมันก็เละสิ เอ้ยมารวย เดี๋ยวเราจะวุ่นวายนะครับผม <laughs> วุ่นวายวุ่นวาย มีตัวใดตัวหนึ่งอึนะครับ มีตัวใดตัวหนึ่งอึนะครับการแช่น้ำในบางครั้งก็เป็นการผ่อนคลายอีกแบบหนึ่งนะครับที่แบบว่า น้องจะอึนะฮะ คือระบบพอโดนน้ำน้องก็จะกระตุ้นการขับถ่ายนะครับ เนี่ย จริงๆไม่ต้องอาบน้ำก็ได้แป๊บเดียวนะครับ แต่ก็สีสวยขึ้นเยอะแล้วแหละจริงๆเจ้าตัวเนี้ย ตอนแรกนะครับ ตอนแรกคือ มีแบบสะเก็ดอึด้วยดำถึงจะต้องเอามาอาบน้ำนี่แหละนะฮะ ได้ยังปึ๊บมา เขาก็อาจจะแบบเฮ้ย ชุบน้ำชุบน้ำหน่อย เดี๋ยวให้ไปอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ข้างบนไปก่อน หัวอยู่ไหนหัวงูอยู่ไหน นี่ สวยเชียวแหละ เจ้า CG ตัวนี้นะครับก็จะมีแบบว่าลาย ดำๆตรงนี้นะ นี่แต่นี่เป็นลายของเขานะครับถ้าไม่มีก็ดีสิ มารวย <laughs> มารวย เป็นไงอาบน้ำ ขึ้นกันหมดแล้ว <laughs> อยู่ หนีขึ้นกันหมดแล้วอ้าวเดี๋ยวล้างตัวรอบสุดท้ายนะครับ ล้างตัวรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพาขึ้นกันแล้ว เดี๋ยวมันจะ ไอ้นี่เกินไปนะครับ เนี่ยมาเพราะว่า spider มันก็จะเริ่มควงๆนะครับเป็นควงๆทำไมไอ้พวกแนว spider ควงเหรอเพราะว่ายีนมันเยอะครับ เขาว่าแนว spider มันจะควงอยู่แล้วควงสว่านเหมือนแบบมันจะเป็นงูเอ๋อหน่อยอะไรประมาณนี้แต่พี่นนท์คิดว่ามันเป็นงูที่สวยนะ spider อ่ะโอเค บอบบีล้างตัวก่อนนะ หัวเหอเป็นไงบ้าง เกลี้ยงไหม เดี๋ยวให้ดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อยครับ โอ้ มือเดียวก็จะไม่ค่อยถนัด หน้าสวยนะครับหน้าสวย สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคอมเมนต์ที่แบบเอ้ยระวังนะเลี้ยงมันสักวันก็ต้องมากินเรามันรัดเรานะ จริงงูพวกนี้มันโตเต็มที่มันแค่ประมาณแขนนะครับ มันไม่สามารถกินเราได้มาแล้วหอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆ <laughs> บอบบีล้างตัวแล้วต่อไป เจ้าตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย โอเค ล้างตัวแล้วอยู่บนนี้ก่อนนะครับ ต่อไปถุงทอง เจ้าตัวขาวน่าจะเป็นถุงเงิน เจ้าตัวนี้น่าจะเป็นถุงทอง เจ้าตัวน้นประมาณรวย แล้วน้องสาวอ่ะน้องใต้นี่แหละ ฮัลโหลสบายเปล่า สบายหรือเปล่า สบายหรือเปล่า สบายสิใช่ไหม ผ่อนคลายหลังจากนี้ไปงูเราก็จะตัวสะอาดแล้วเพราะว่าปกติเขาอยู่กับขี้เลื่อยก็อยู่กับฉี่กับอึของเขาเองแหละนะมารวยนี่ก่อน มารวยใกล้ลอกคราบแล้วมั้งเนี่ยรู้สึกว่าสีจะตุ่นๆแล้วจริงๆสีเขาจะสว่างกว่านี้นะ ล้างทีนึงปึ๊บ ฮัลโหล มารวยถ้าสมมุติว่าใครดูก็อาจจะเป็นสีแบบเหมือนน่ากลัวหน่อยคล้ายๆสีธรรมชาตินะคล้ายๆ normal แต่จริงๆไม่ใช่นะ เจ้าตัวนี้คือสีพาสเทลนะครับ เอ้า อย่าลงไปเอาลงไปอีกแล้ว ต้องล้างตัวอีกรอบ ฟึบ โอ้โหโอ้โหไวอย่างไวนะครับบอกเลย น้องนี่น่าจะไม่ชอบน้ำ <laughs> แต่ก็ต้องจับอาบน้ำแหละเนาะ เพราะเด็กๆไม่ค่อยชอบน้ำหรอก สวยงามตามท้องเรื่องอยู่บนนี้แล้วเดี๋ยวเราหาผ้าเช็ดก่อนนะครับผม ให้น้องตัวแห้งหรือจริงๆจะไม่เช็ดก็ได้แต่ก็อยากจะเช็ดอยู่อย่าเพิ่งเลื้อยไปไหน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คิงเลื่อยงูนะครับ ตักเลยปึ๊บ ตึมเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมีจิ้งหรีด เปิดฝาไว้จิ้งหรีดเข้าไปก็ยังว่าอยู่ของใหม่ๆมีจิ้งหรีดยังไง นี่ดูนะครับอาบน้ำ งูเต็มเลยนะ เขาอึนะครับเอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อาบน้ำแล้วไม่ได้ไม่ได้ เจ้าตัวขาวนี่แบบว่า ชอบเที่ยวจังเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่นะครับสัก2 อันได้ไหมน่าจะได้ นี่ โอเคเรียบร้อยปรื๊ด ลงได้ที่ของเธอ แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนถ้วยน้ำใหม่เป็นถ้วยใหญ่ๆนะเอาไว้ตรงกลางโอเค ลงไม่ได้แล้ว เอา ไม่ลงอีกสักงาน คืองูถ้าสมมุติว่าเลื้อยไปเงี้ยแล้วมันไปโดนอะไรอย่าดึงย้อนกลับมานะครับเพราะมันย้อนเกล็ดจะทำให้เขาเจ็บได้ปึ๊บใส่ ดึมให้เขาลงไป สงบสติอารมณ์แป๊บหนึ่งนะฮะ เรียบร้อยเสร็จไป1หน่วยนะครับผม สบายปะล่ะ สบายบอกแล้ว เอาหัวอยู่ไหนหัวอยู่ไหน <laughs> ก็กลัวๆอยู่นะแอบกลัวอยู่ แอบกลัวฉกอยู่แต่เราก็ดูอาการนะพยายามจะอยู่ข้างหน้าเขา นี่ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ <laughs> เคใส่ถ้วยน้ำก่อนนะครับอึ๊บ แล้วก็ใส่ไปเลย แค่นี้เองนะครับโหสวยงาม งูเราก็จะสะอาดและมีสุขภาพดีนะครับจริงๆไม่สมควรอาบทุกวันนะ เพราะว่าพวกนี้ไม่เหมือนคนนะฮะ เอาจริงคนยังไม่อาบทุกวันเลย อันนี้กล่อง B2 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 ก็ตัวนี้สิอึ๊บ เป็น CG นะครับ CG นี่ก็จะมีม็อบบานาน่าอยู่ในตัวด้วยนะครับ รู้สึกคร่าวๆตัวนี้จะ4ยีนนะ จะ4ยีน สวยครับ เช็ด เช็ดเช็ดเช็ดอย่าเช็ดย้อนเกล็ดนะครับ นี่ ว้าว อุ้ยมี ขนแมวติดปากเหรอออกไปแล้ว สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม แจ่ม คลิปเก๋ยูเรกาโอเคปล่อยน้องจะไม่กวนแล้ว พวกนี้จับเล่นบ่อยก็ไม่ดีนะเขาเครียดงูเป็นสัตว์สันโดษนะครับไม่ต้องมาเกาคองเกาคางให้แบบว่าเพลินเหมือนน้องแมวนะฮะอันนี้ยังไม่เติมน้ำนะ ยังไม่เติมน้ำเดี๋ยวเราเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ มารวยก็จะเป็น งูตัวแรก ในยุคนี้นะครับเมื่อก่อนพี่นนท์เลี้ยงโอ้โห20ตัว สักประมาณ6ปีที่แล้วแม่เสียดายขายหมดเลย ตอนนั้น ติดต้องเดินทางต่างจังหวัดเงี้ยไปถ่ายทำรายการท่องเที่ยวนะครับ ก็เลย ต้องขายเพราะว่าสงสารน้องงูตอนนี้กลับมาเลี้ยงใหม่อีกแล้วครับผมจริงๆน้องงูนี้เลี้ยงง่ายมากเลย กินอาหารอาทิตย์ละครั้งนะครับผม นี่สวยงามของมารวยอยู่ในนี้ มารวยอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ ถาดน้ำให้มันใหญ่ๆหน่อยมีอีกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยใส่ไปก่อน ที่ใส่ถ่านเนี่ยครับเพราะว่ากันชื้นไม่ใช่กันชื้นกันชื้นด้วยการกินอับด้วย ช่วยได้ดีเลยแหละนะครับผม ใส่อ่างน้ำจริงๆอ่างน้ำใส่ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะอุ้ยเกือบแตกแหม วางไว้ โอเค ครบยังอ่ะครบแล้วสิทุกตัว ปิดฝา เฮ้ย เฮ้ยฮึบ เช็ดเช็ดเช็ดทำความสะอาด จริงๆกล่องเล็กก็มีแหละกล่องเท่าๆกันนะ แต่คือมารวยติดที่แบบว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งอดช่วงหน้าหนาวนะครับหยุดกินไป2เดือนนะครับบางครั้งการหยุดกินเราต้องเปลี่ยนสถานที่ให้น้องงูนะ เปลี่ยนไปก็กินได้ดีครับ คือจากอยู่กล่องใสถ้าไม่กินก็เป็นกล่องทึบนะครับกล่องขุ่นกล่องทึบเนี่ยเปลี่ยนไปแต่เขาก็กินนะครับ จริงๆไม่ต้องหนักใจแต่ก็หนักใจทุกคนแล้วครับงูไม่กินนะเนาะก็กลัวเกรงว่าจะผอมจริงๆเขาอดได้นานมากนะครับพี่เท้าเขาบอกเคยของเขาอดเป็นปีอ่ะตัวนี้ตอนแรกมานะไม่กินเดือนหนึ่งนะ เนี่ยไม่กินเดือนหนึ่งพอเวลาใส่ไฮบ็อกแล้วก็ตัวนี้ก่อนหน้านี้เคยอยู่ในนี้ พอใส่ในนี้เสร็จก็ เริ่มกินนะครับพอเริ่มกินต่อมาก็กินตลอดใส่ไฮบ็อกคุมไว้นะครับผมเดี๋ยวมารวยก็กินปกติแล้วแหละตอนนี้เดี๋ยวเอากลับขึ้นมา ว่าอยากจะใส่กล่องนี้เหมือนเดิมแล้วจะได้เหมือนกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคลิปหน้าอยากให้พี่นนท์ทำเกี่ยวกับตัวอะไรนะครับคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะทำให้ทุกคนนะจ๊ะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบายอาบน้ำงูเรียบร้อยโอ้โหสวยขาวจั๊ว ขาวจั๊ว